โห รองเท้าใหม่
ถึงเราจะมีไม่เหมือนคนอื่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีไม่ได้อย่างคนอื่นนะจ๊ะ ครูอยากให้หนูตั้งใจเรียน มีอนาคตที่ดี ต่อไปหนูจะมีรองเท้าอีกกี่คู่ก็ได้
พอแล้วล่ะลูก แม่อิ่มแล้ว ลูกรีบไปเรียนเถอะ
อืมแต่แม่กินแค่นิดเดียวเองนะคะ แม่ทานอีกสักนิดนึงนะคะ
จ้า
นี่ แอนทำข้าวต้มเองเลยนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้า
นี่ค่ะคำสุดท้ายนะคะ คุณครูบอกว่าคนป่วยกินปลาแล้วจะดี ไว้วันหลังแอนซื้อปลามานึ่งให้แม่กินนะคะ
อย่าเลยลูก ปลามันแพง
ไม่เห็นจะยากเลย หนูก็แค่ต้องเก็บขยะเพิ่มขึ้นอีกหน่อย แล้วแม่จะได้กินปลาแล้ว หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะแม่
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า แอนเอ้ย แม่ขอโทษ พอแม่ป่วยจนทำงานไม่ได้ ลูกก็เลยต้องทำทุกอย่างแทนแม่ ทั้งๆที่ลูกยังเด็กอยู่
โอ๊ย สายแล้วสายแล้ว
โอ้โอ้ยยายแอนชนฉันแล้วเนี่ยจะรีบไปไหน
เออฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจพอดีว่าฉันเดินไม่ค่อยถนัดอะเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ทำไมเธอเป็นอะไรทำไมเธอถึงเดินไม่ถนัดฮะ
ก็ รองเท้าฉันมัน เออ
<laughs> บ้านเธอเรียกไอ้นี่ว่ารองเท้าเหรอ แบบเนี้ยบ้านฉันเรียกว่าขยะ สภาพดูไม่ได้เลย
เราเออ
อ๋อ แบบนี้นี่เองที่ทำให้เธอเดินไม่ถนัด แล้วทำไมเธอไม่บอกแม่ให้ซื้อใหม่ให้ล่ะ ขาดจนเป็นรูแล้วเนี่ย ใครเขาใส่กัน เอาไปให้ใครใครเขาก็ด่า เอาจริงให้ฟรียังโกรธเลย หรือว่าเธอไม่มีเงิน
มีสิ ทำไมจะไม่มี
เหรอ ถ้ามีแล้วทำไมไม่ซื้อรองเท้าใหม่เหรอจ๊ะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะซื้อรองเท้าใหม่ให้เธอดู
แล้วจะซื้อเมื่อไหร่ล่ะ รีบๆหน่อยก็ดีนะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว บ้านเธอจนเลยทำให้เธอไม่มีเงินซื้อรองเท้าใหม่ มีหน้าล่ะ เธอถึงต้องยอมใส่รองเท้าเก่าๆแบบเนี้ย โธ่ น่าเวทนาจริงๆ
ไม่จริง บ้านฉันไม่เงิน พรุ่งนี้เธอจะได้เห็นรองเท้าใหม่ของฉัน คอยดู
ฉันตั้งหน้าตั้งตารอดูเลยแหละ แต่เอาจริง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะมีปัญญา วายรองเท้าเป็นรูวาย
แล้วเราจะหาเงินที่ไหนมาซื้อรองเท้าเนี่ย แค่ปลายังไม่มีปัญญาซื้อให้แม่กินเลย
เราเป็นครู เราจะไม่ยอมให้เด็กคนหนึ่งโดนเพื่อนล้อแบบนี้เด็ดขาด
เก็บขยะมาทั้งวัน ก็ยังมีเงินไม่พอซื้อรองเท้าใหม่ ทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ยฝนจะตกแล้ว ไปดีกว่า เอ้า ครูใหม่
ทำไมหนูไม่ไปโรงเรียน
หนูไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่า รองเท้าหนูขาดค่ะ แล้วเพื่อนที่โรงเรียนล้อว่าหนูจน ไม่มีปัญญาซื้อรองเท้าใหม่ หนูไม่อยากเป็นตัวตลกในสายตาเพื่อนค่ะ
แต่ในสายตาครู หนูเป็นเด็กดี หนูกตัญญูต่อแม่ผู้ให้กำเนิด เด็กดีอย่างหนูอ่ะ สมควรได้รับรางวัล
อะไรคะครู
เปิดดูสิจ๊ะ
โห รองเท้าใหม่
ถึงเราจะมีไม่เหมือนคนอื่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีไม่ได้อย่างคนอื่นนะจ๊ะ ครูอยากให้หนูตั้งใจเรียน มีอนาคตที่ดี ต่อไปหนูจะมีรองเท้าอีกกี่คู่ก็ได้
ขอบคุณมากเลยค่ะครู ที่เมตตาหนู มันมีค่ากับหนูมากเลยค่ะ หนูไม่รู้จะตอบแทนครูยังไง
ไม่เป็นไรจ้ะ ครูแค่อยากให้หนูไม่หมดหวังในชีวิต แค่นี้ครูก็พอใจแล้ว
ขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนได้แล้วเนาะ มีรองเท้าใหม่แล้ว
ว่าไงจ๊ะปุ๊ก
ปุ๊กเจอคนที่คุณแอนตามหาแล้วนะคะ
จริงเหรอ เขาอยู่ไหนอะ
หลังจากที่เขาเกษียณอายุ เขาก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัด เราก็เลยหาเขาไม่เจออะค่ะ แต่ตอนเนี้ยปุ๊กสืบมาได้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน เดี๋ยวปุ๊กจะส่งพิกัดไปให้นะคะ
ขอบใจมากนะ หนูตามหาครูมาต้องหลายปี วันนี้จะได้เจอครูแล้ว
อ้าวหนู มาซื้อผักเหรอลูก ช่วยยายซื้อหน่อย ตั้งแต่เช้ายายยังขายไม่ได้เลย
คุณครูคะ จำเด็กยากจนที่โดนเพื่อนล้อว่ารองเท้าขาดแล้วคุณครูก็ซื้อให้ใหม่ได้ไหมคะ
แอน หนูแอนใช่ไหม
ตั้งแต่หนูเรียนจบ หนูก็ย้ายกับคุณแม่ไปอยู่กับคุณลุง แล้วก็เลยไม่ได้เจอคุณครูเลย หนูตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่ออนาคตที่ดีแบบที่คุณครูสอน จนวันนี้หนูมีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วนะคะ มีเงินใช้มากมายใช้ไม่หมด หนูมีทุกวันนี้ได้ก็เป็นเพราะคำสอนของคุณครูนะคะ
ถึงเราจะมีไม่เหมือนคนอื่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีไม่ได้อย่างคนอื่นนะจ๊ะ ครูอยากให้หนูตั้งใจเรียน มีอนาคตที่ดี ต่อไปหนูจะมีรองเท้าอีกกี่คู่ก็ได้ ครูดีใจด้วยนะแอน
หนูไม่คิดว่าคุณครูจะลำบากขนาดนี้ค่ะ หนูขอโทษนะคะ ที่เพิ่งตามหาคุณครูเจอ
แอน
ครูคะ ขอให้หนูได้ดูแลคุณครู เหมือนที่คุณครูเคยดูแลหนูได้ไหมคะ หนูอยากจะสร้างบ้านให้คุณครู อยากให้คุณครูอยู่อย่างสบาย ครูจะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้อีก
หนูไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลยนะลูก ครูทำไป ครูไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ครูแค่อยากให้แอนมีความสุข
ขอให้หนูได้ทดแทนบุญคุณของคุณครูบ้างนะคะ ครูเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของหนูนะ
จ้ะแอน หนูรักครูนะคะ จ้ะแอน